หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงออัพขว้างแรง เหยียบ ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ สะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับ ผ่านครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับ ผ่านครับสะบัด โอเครอบนะเน้นสะบัดข้อมือนะครับ สวยงามผ่านครับ หนึ่งศูนย์สองลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับที่โล่งกว้างนะครับจับนิดเดียวสะบัดข้อมือ ปั่นให้เกิดแรงยกนะครับ โอเครอบเดียวพอเดี๋ยวเป็นรอยนะครับผ่านครับหนึ่งศูนย์สามลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ ปุ๊บ ปุ๊บโอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ